นิพพานสิ้นตัณหา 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 ทำไมคนเราจึงนิพพานได้ เพราะสิ้นตัณหา สิ้นตัณหาเพราะรู้ชอบ รู้ชอบเกิดความจางคลาย จากความ อยาก ความยึด ความหลง ในขันธ์ทั้งห้า เพราะว่ารู้ว่ามันไม่มีตัวตน ไม่ใช่ตัวตน ไม่เป็นตัวตน ว่างจากตัวตน นะครับ มันก็จะจางคลาย จางคลายความยึดติด ยึดถือ ยึดมั่น ที่เคยยินดี พอใจ เพลิดเพลิน มีความอยาก ในธาตุในขันธ์ในอายตนะ มองเห็นความจริงนะครับ ก็เลยรู้ รู้แล้วก็จางคลาย จางคลายแล้วก็หลุดพ้น หลุดพ้นก็สิ้นตัณหา สิ้นตัณหาก็นิพพาน ดับความเร่าร้อน ความอยาก เจตนาผัสสะมนสิการ สัญญาวิตก ต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้น เพราะตัณหาก็ ระงับไป ก็เรียกว่าจิตตสังขารระงับ เพราะว่าเรานิพพานนะครับ นิพพานสิ้นตัณหา นิพพานแล้วไม่ต้องเร่าร้อนไปกับ เรื่องของ ตัณหา เพราะว่าถ้ายังมีตัณหายังหลงผิด เข้าใจผิด ก็ยัง ไม่คลาย นะครับ จะยึด จะยุ่ง นะครับ จะเยอะแยะมากมาย ปรุงแต่ง รูป ปรุงแต่งเวทนา ปรุงแต่งสัญญา ปรุงแต่งสังขาร ปรุงแต่งวิญญาณ ปรุงแต่งเพราะไม่รู้ว่ามันไม่มีตัวตน เพราะว่านึกว่ามีตัวตน เข้าใจผิดว่ามีตัวตน ก็เลยปรุงแต่ง เพื่อหวังจะเป็นเรา เป็นของเรา เป็นตัวตนของเรา เป็นความงาม ความเที่ยง ความสุข ซึ่งก็ผิดคาด มันไม่ใช่ตัวตน มันไม่ใช่ความงาม ความเที่ยง ความสุขอะไรเลย นะครับ เป็นเพียงตัณหา บังตา บังใจ ให้รู้ผิด เข้าใจผิด นะครับ ก็เลยยึดอยากยินดี พอใจเพลิดเพลิน จริงจังมุ่งมั่น ปรารถนาไม่จบไม่สิ้น เมื่อเรารู้ชอบคลายเป็นวิราคะธรรม คลายตัณหาได้ คลายราคะ ยินดีพอใจเพลิดเพลิน อะไรรักลุ่มหลงได้ ก็นิโรธนิพพานขึ้นมา สิ้นตัณหาขึ้นมาก็นิพพาน นิพพานแล้วก็ว่างนะเป็นสุญญตาคือความว่าง ว่างจากตัณหา นะครับ ดับตัณหา ดับความเร่าร้อน ดับความวิตกกังวล ดับความทุกข์ร้อนเพราะตัณหา เราจะสังเกตได้ว่าถ้าเรายังไม่ระงับ มันจะไม่นิพพาน มันจะยังมีเจตนา มีผัสสะมนสิการ สัญญาเวทนา สังขารวิญญาณ ทำงานกันจ้าละวัน ไม่ได้พัก ไม่ได้หยุด ไม่ได้นิ่ง ไม่ได้เฉย มันไม่คลาย มันคลุมเครือ นะครับ มันไม่หยุด มันอยาก มันดิ้นรน นะครับ แต่เมื่อใดสิ้นตัณหา นะครับ เจตนาผัสสะมนสิการ สัญญา มันก็ระงับ นะครับ ระงับแล้วก็เป็นความดับเย็น นะครับ นิพพานเป็นความดับเย็น ไม่เกิดเร่าร้อน ไม่เกิดวุ่นวาย ไม่เกิด ภาวะพะวง กับจะเอา อะไรอีก จะมีอะไรอีก จะเป็นอะไรอีก ต้องการอะไรอีก เพราะนิพพานคือความดับเย็น เพราะสิ้นตัณหา นะครับ นิพพานดับเย็นนะครับ เพราะสิ้นตัณหา เมื่อสิ้นตัณหาแล้วก็หมดห่วง นะห่วงได้ห่วงมีห่วงเป็นห่วงเอา เพราะว่าดับเย็นและไม่เร่าร้อนนะครับ ไม่เร่าร้อน ไม่ต้อง คิดนึก ไม่ต้องสัญญา ไม่ต้องสังขาร ไม่ต้องวิญญาณ ไม่ต้องเวทนา นะครับ ไม่ต้องรูป เมื่อดับเย็นแล้วก็นิพพาน นิพพานและดับเย็น เย็นสนิทเลยนะครับ เย็นแบบ ไม่เร่าร้อน นะครับ ไม่เร่าร้อน ไม่ปรุงแต่ง เรานอนก็จะดับเย็น นั่งก็ดับเย็น ยืนก็ดับเย็น จะคิดพูดทำอะไรก็ดับเย็นในชีวิตประจำวัน ในกิจวัตรกิจวัตร แต่ละวัน นะครับ มีแต่ความดับเย็น ดับเย็นเพราะสิ้นตัณหา นะ สิ้นตัณหานิพพาน นิพพานดับเย็น ดับเย็นก็ใช้ชีวิตอยู่กับนิพพาน คือความดับเย็น ปกติของเราจะใช้ชีวิตอยู่กับตัณหา มีอยู่สองเรื่องแค่นี้แหละ คือใช้ชีวิตอยู่กับตัณหาทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่น เร่าร้อนร้อยรัดเสียดแทงเผารน อยู่ไม่เป็นสุข นะครับ แต่เมื่อเรา รู้ชอบคลาย ราคะ สิ้นตัณหาดับเย็นแล้ว ก็จะเย็นทั้งวันเหมือนกัน เย็นทั้งวันทั้งคืนทุกอิริยาบถทุกกิจกรรม เย็น นะครับ เย็น เย็นเพราะว่าไม่มีตัณหา นะครับ แต่ถ้าเรามีตัณหาไม่มีนิพพานก็ เกิดแต่ความเร่าร้อน นะครับ เกิดในนรก เกิดในสวรรค์ เกิดในพรหม นะครับ เป็นระยะระยะ แต่ว่าถ้าดับเย็นแล้ว ก็ต่อเนื่อง นะครับ ไม่ขาดวรรคขาดตอน ดับเย็นแล้ว ดับเย็นเลย เพราะว่านิพพานที่เกิดจากความรู้ชอบ เกิดวิราคะธรรม เกิดความสิ้นตัณหา มันจะดับเย็นต่อถาวร ไม่หาความสุขจากตัณหา เพราะว่าสุขจากตัณหาเนี่ยมันเป็นความ ทุกข์ร้อน นะครับสุขแบบทุกข์ร้อน นะครับเหมือน ข้าวที่สุกใหม่ๆมันร้อน มันจะต้องกินข้าวร้อนตลอดก็คือสุขร้อน แต่นิพพานเนี่ยเป็นสุขเหมือนกันแต่สุขเย็น นะครับสุขเย็น สุขเย็นสุขที่ไม่ร้อนเพราะตัณหาเนี่ยมันเป็นของร้อน นิพพานเนี่ยเป็นความสุขเป็นบรมสุข แต่เรียกว่าสุขเย็น นะครับสุขเย็น ดับเย็นก็สุขเย็นแต่ตัณหานี่เกิดร้อน แล้วก็สุขร้อน ทีนี้คนเราเป็นปุถุชนเนี่ยจะสุขร้อนๆสุขแบบ วิตกกังวล สุขแบบต้องดิ้นรนแสวงหา สุขแบบต้องเสพต้องแสวงหาต้องได้ต้องมีต้องเป็น แล้วก็ สุข ร้อนเวลาต้องพลัดพราก นะครับ ก็เรียกว่าสุขน้อยลงก็จะเรียกว่าความทุกข์นะครับพลัดพราก แต่สมมุติเนี่ยเรียกว่าความสุขโลกเนี่ยเรียกว่าความสุขแต่ธรรมะเรียกว่าความทุกข์ นะครับ แต่นิพพานดับเย็นเนี่ยเขาเรียกว่าสุขเย็นภาษาโลกก็เรียกว่าไม่มีความสุข นะครับไม่มีความสุข แต่ธรรมะเรียกว่าสุขเย็นอีกนะครับ แต่ ธรรมะจะมองทางโลกว่าเรามีตัณหาแล้วมันไม่มีความสุขมันจะมีแต่ทุกข์ร้อน มันจะมองกลับกันอย่างนี้เลย ทีนี้คนมีความสุขทางโลกเขาเรียกว่ามีความรู้มีงานมีเงิน มีลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร มีครอบครัวและมีความสุข แต่ทางธรรมนี่ก็มีความทุกข์ก็จะมีภาระเพิ่มขึ้น มีภาระมีปัญหามีห่วงมากขึ้น แต่ทางโลกเรียกว่าความสุข มันจะมองกันคนละทาง นะครับ แต่ไม่ว่าสุขหรือทุกข์นะครับถ้ายังต้องเกิดอยู่ ก็ เขาเรียกว่า สุขแบบทุกข์นะครับสุขแบบทุกข์ แต่ถ้าสิ้นตัณหาแล้ว นะครับไม่มีทุกข์ แล้วก็ไม่มีความสุข นะครับหรือที่เรียกว่าไม่มีความทุกข์ไม่มีความทุกข์ และมีความสุขก็ได้ นะครับ แต่สุขทางโลกนั้นเป็นสุขที่ชั่วคราว และก็เป็นทุกข์ชั่วคราวด้วย แต่ทางธรรมนั้นไม่มีทุกข์ นะครับไม่มีทุกข์ชั่วคราวไม่มีทุกข์ถาวร นะครับ ก็เลยแล้วก็มีความสุขถาวรแล้วก็ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขชั่วคราว นะครับมันกลับกันอย่างนี้ แต่เมื่อเราได้ชิมทั้ง สุขและทุกข์ทางโลกและทางธรรมแล้วเราก็จะ พิจารณาได้ว่า สุขและทุกข์ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะครับ ก็ปล่อยวาง สิ้นตัณหานิพพาน นะครับ นิพพานก็ไม่ยินดีไม่พอใจไม่เพลิดเพลินเหมือนเดิม ตัณหาก็ไม่ยินดีไม่พอใจไม่เพลิดเพลิน วางได้หมดเมื่อเจอทั้งสองด้านเหมือนเราเจอเหรียญ แล้วเราพลิกทั้งสองด้านเราก็จะไม่ยึดทั้งสองด้านก็แค่เหรียญ ธรรมที่เป็นโลกียธรรมและโลกุตตรธรรมก็คือเหรียญเหรียญหนึ่ง เราก็จะไม่ยึดเหรียญนั้นเขาเรียกไม่ยึดธรรม นะครับเขาเรียกว่าวางธรรม นะครับวางธรรมปล่อยธรรม นะครับอยู่กับการไม่ยึดติดธรรม นะครับธรรมทั้งหลายก็คือทั้งโลกิยธรรมโลกุตตรธรรม ทั้งสังขารทั้งวิสังขารทั้งธาตุ แล้วอสังขตธาตุ นะครับก็ไม่ยึดก็ปล่อยวางได้หมดเรียกว่าหลุดพ้นในความหลุดพ้น นะ ก็เลยมีชีวิตอยู่อย่าง ปล่อยวาง นะปล่อยวางทั้งโลกทั้งธรรมไม่ยึดโลกไม่ยึดธรรม นะครับ เมื่อไม่ยึดก็ว่าง นะว่าง แต่ถ้ายังยึดอยู่ก็จะวุ่นวายนะวุ่นวาย ครับจะเพลิน ทีนี้เมื่อปล่อยวางไม่ยึดไม่เพลินนะไม่เพลินใน นิพพานคือความดับเย็น ไม่เพลินในตัณหาคือความทุกข์ร้อน นะไม่เพลินปล่อยวางทั้งสองอย่าง ก็เป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังเจอทั้งสองอย่างนั่นแหละ นะครับเจอ ชั่วคราวเจอครั้งของถาวร เจอแล้วทำยังไงก็เฉยๆ นะครับไม่ได้ตื่นเต้นเจอนิพพานดับเย็นแล้วก็ไม่ได้ตื่นเต้น เจอตัณหาของสรรพสัตว์ที่เราเคยมีเคยเป็นก็ไม่ตื่นเต้น ทีนี้ปุถุชนเจอปุถุชนก็ตื่นเต้นกับตัณหา ซึ่งกันและกัน พระอรหันต์เจอพระอรหันต์ก็ ดับเย็น นะครับแรกๆก็จะตื่นเต้นนานๆไปก็จะเฉยๆ นะครับเฉยทั้งความดับเย็น นะครับเฉยทั้งความ ทุกข์ร้อนนะครับเฉยเพราะว่า ถ้ามันทุกข์ร้อนก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้ามันยังไม่รู้ชอบไม่คลายไม่หลุดพ้น นะครับหรือว่าถ้าเจอท่านที่หลุดพ้นแล้ว ใจท่านเล่าร้อนก็ไม่ได้เพราะท่านดับเย็นแล้ว นะ ฉันก็เลยเฉยๆเฉยทั้งโลกเฉยทั้งธรรมก็เรียกว่า เฉย นะครับวางเฉย วางเฉยทั้งตัณหาวางเฉยทั้งนิพพาน นะครับวางเฉยในนิพพานและวางเฉยในตัณหา วางเฉยไม่ตื่นเต้นไม่ดีใจใน นิพพานไม่เสียใจ ใน ตัณหาก็วางเฉย วางเฉยอุเบกขา วางเฉย นะครับ วางเฉยทั้งนิพพานวางเฉยทั้งสิ้นตัณหา วางเฉย ทำไมต้องวางเฉย ก็ในที่สุดมันก็ต้องวางเฉย เพราะมันจะไป ดีใจกับนิพพานไปเสียใจกับตัณหาของใครอยู่ไม่ได้ เพราะว่านิพพานก็ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขาตัณหาก็ไม่ใช่ของเราของเขาเป็นของว่าง ครับวางเฉยแล้วว่างว่างแล้ววางเฉย นะครับวางเฉย นะ ว่างแล้ววางเฉยวางเฉยแล้วว่าง วางเฉยมันว่างมันว่างแล้วก็วางเฉย เพราะว่างจากตัณหาว่างจากนิพพานละ นิพพานก็คือนิพพานตัณหาก็คือนิพตัณหา ว่างก็คือว่าง แล้วก็เฉยเฉย ก็แค่นั้นนะครับไม่ได้ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอะไรกับโลกตัณหากับโลกนิพพาน นะครับ เฉยนะครับเฉยอยู่ ถึงสิ่งที่ถึงบรรลุสิ่งที่บรรลุแจ้งถึงแจ้งแล้วก็เฉยอยู่ ครับเฉยอยู่ เจอตัณหาก็เฉยเจอนิพพานก็เฉย เจอความสว่างก็เฉยเจอความมืดของตัณหาก็เฉยเจอความสว่างของนิพพาน ก็เฉย เฉย ไม่มีอะไร นะครับ ไม่เป็นอะไรเฉยได้อยู่ เฉยอยู่นะครับเฉยได้อยู่ธรรมดา มีความเฉยเป็นธรรมดา นะครับเฉยเป็นธรรมดา นะครับใคร มีตัณหาก็เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา นะครับว่าถ้าหลุดพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายเป็นนิพพานก็เป็นธรรมดาก็เฉย เฉยเป็นธรรมดาเฉยกับความธรรมดา นะครับเฉยได้นิ่งได้หยุดได้ วางเฉย อุเบกขา อุเบกขา ทั้งโลกทั้งธรรม ทั้งโลกิยธรรมโลกุตตรธรรม อุเบกขาธรรม นะครับเป็นเครื่องอยู่ ทั้งโลกิยธรรมโลกุตตรธรรม ไม่หวั่นไหวกับทุกข์กับปุถุชนไม่หวั่นไหวกับพระอริยเจ้าอรหันต์เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าปุถุชนนี่นับประมาณไม่ได้พระอริยเจ้าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าก็นับประมาณไม่ได้ก็เลยอุเบกขาธรรม เป็นเรื่องธรรมดา นะครับอุเบกขาธรรม ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ อุเบกขาธรรม นะครับ เพราะว่าธรรมทั้งหลายไม่ยึดมั่นถือมั่นก็อุเบกขา นะครับ เพราะว่า ก็เป็นสักว่าอุเบกขานั่นแหละนะครับกายข้อกายก็เป็นสักว่ากาย เวทนาสักว่าเวทนาจิตสักว่าจิตธรรมสักว่าธรรมเขาเรียกว่าอุเบกขาธรรม สักว่าอุเบกขา คือใช้อุเบกขาเหมือนสักว่าเมตตา แล้วไปสักว่าการุณาก็แล้วไปสักว่ามุทิตาภยนีก็แล้วไปไม่ยึดอุเบกขาก็เหมือนกันสักว่าอุเบกขาก็ไม่ยึดนะไม่ยึดโลกไม่ยึดธรรมสักว่าอุเบกขาก็ใช้ ก็สักว่าใช้ไปนะครับใช้ไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ได้อะไรกับอะไร สักว่าอุเบกขา ทางโลกคนที่มีตัณหาก็เมตตาเข้าไปกรุณามุทิตา เข้าไปภาษาโลกภาษาธรรมท่านบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอริยเจ้าอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็ อนุโมทนาสาธุกับท่านไป นะครับก็อุเบกขา เมตตามุทิตาอุเบกขากรุณามุทิตาอุเบกขาไปใครต้องการมรรคผลนิพพาน ก็ต้องมาลงอุเบกขาก็สักว่าอุเบกขาอีกนะครับไม่ยึดติดอุเบกขา ยืดหยุ่นได้ ผ่อนคลายได้ นะครับ สักว่าอุเบกขา นะครับทั้งโลกทั้งธรรมมันจะได้ไม่หนักไม่เหนื่อย กับโลกกับธรรมนะครับ ทางตัณหาเราก็สงเคราะห์อนุเคราะห์ไปทางธรรมก็อนุเคราะห์สงเคราะห์ไป เพราะโลกียธรรมไม่ถึงวาระอินทรีย์ยังไม่แก่กล้า เขาก็ต้องใช้ชีวิตแบบนั้นทางธรรมก็ต้องใช้ชีวิตแบบนั้นเมื่อเขาบรรลุมรรคผลนิพพานไป เราก็อุเบกขาก็สักว่าไม่ติดอุเบกขา สักว่าอุเบกขา ครับด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ